ทนายเดชาฟาดใครเดาไม่ยาก อ่านจบมีคนสะดุ้งหลังแอ่น เรียกว่ามีประเด็นกันอย่างต่อเนื่องกับทนายเดชา ตอนนี้ที่มีการเริ่มเข้าแจ้งความคนดังที่เข้ามาด่าทอต่อว่าตน ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเป็นฮีโร่ในโลกออนไลน์ เที่ยวด่าชาวบ้านไปทั่ว แต่ต้องมาเดียวดายหน้าบัลลังก์คดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โทษจำคุกสูงสุด 2 ปี อย่าไปดูหมิ่นผู้อื่นครับ เดี๋ยวถูกดำเนินคดี แล้วอย่าร้อง เชื่อผมมีแต่ความทุกข์ ตอนนี้ผู้เสียหายคดีหมิ่นประมาท แจ้งความตามสถานีตำรวจจำนวนมาก ใครที่ไปด่าเขาก็ต้องรอรับหมายเรียก มีความทุกข์ทรมานใจไปตลอด ทั้งเสียเงินทั้งเสียเวลาและสุขภาพจิต เชื่อผมอย่าไปด่าชาวบ้านเลย ไม่ได้อะไรหรอกครับ เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า ด้วยความรักและความห่วงใยนะครับ โกรธเกลียดใครก็เก็บไว้ในใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ